มาชิกครับเมื่อเช้ามีข้อห่วงใยของทางสมาชิกนะครับโดยท่านชัยวัฒนานะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับผมเคารพท่านนะครับแล้วก็มีท่านธีรชัยท่านคุมนิตนะครับและผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทางสภาของเรา เข้าใจในบทบาทหน้าที่ของผมด้วยนะครับครับขอเชิญสไลด์ขึ้นนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือไม่ได้เป็นการบุกนะครับนะท่านใดที่คิดว่าผมบุกทำเนียบนะครับบุกเนี่ยเป็นคำพูดที่ทางสื่อมวลชนใช้เองนะครับผมทำเรื่องขอเข้าพบนะครับ หนังสือฉบับแรกที่ผมขอ อนุญาตถามรายละเอียดเรื่องของพรบการเงินเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม นะครับเพราะว่าผมอยากทราบว่าเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยทางสภาของเราจะพิจารณากฎหมายได้กี่ฉบับนะครับเป็นร่างรัฐบาลกี่ฉบับร่างการเงินกี่ฉบับไม่เป็นการเงินกี่ฉบับนะครับ 19 มกราคมผมก็เลยมีโอกาสได้สอบถามสถานะของกฎหมายทั้งหมดนะครับเพราะว่ารอหน่วยงานในการให้ความเห็นเนี่ย ผมไม่ทราบรายละเอียดว่าหน่วยงานไหนให้แล้วหน่วยงานไหนยังไม่ให้นะครับก็เลยมีโอกาสสอบถามไปทั้งหมด35ร่างครับ ถัดมานะครับ ครับวันที่ 26 มกรานะครับก็มีหนังสือจากเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับตอบกว้างๆนะครับว่ากำลังรอความเห็นจากหน่วยงานอยู่นะครับ ต่อไปครับ วันที่ 31 มกราคมนะครับทางเลขาธิการก็เลยทำหนังสือไปอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อสอบถามในรายละเอียดว่าตกลงแล้วคำว่ารอความคิดเห็นหน่วยงานนั้นเป็นไปตามที่ทางผมต้องการรายละเอียดหรือไม่นะครับ ถัดมาครับ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ครับผมก็ทำหนังสือขอเข้าไปดูขั้นตอนนะครับเพราะผมคิดว่าสำนักเลขาธิการทั้งสองสำนักเนี่ยควรมีโอกาสต้องประสานงานกันนะครับก็เลยอยากทราบว่ากระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นหน่วยงานนั้นเป็นอย่างไร นะครับแล้วเราจะมีตัวชี้วัดหรือเรามีกรอบเวลาให้กับหน่วยงานต่างๆอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เป็นวันที่ 7 ครับ ถัดไปครับ ก็มีหนังสือตอบกลับนะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดตามเดิมแต่ให้กรอบกว้างๆนะครับเป็นกรอบดังสไลด์ต่อไปครับ ครับว่ากฎหมายการเงินนั้นต้องพิจารณาอย่างไรบ้างซึ่งก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ผมถาม นะครับคำตอบที่ผมถามคือติดค้างอยู่ที่หน่วยงานใดจำนวนเท่าไหร่และมีกรอบเวลาในการติดตามอย่างไรบ้างแต่ท่านก็ตอบมาเป็นกรอบกว้างๆนะครับถัดไปครับ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ผมจึงทำหนังสืออีกรอบหนึ่ง นะครับเพราะผมแสดงว่าผมจำเป็นต้องเข้าพบเลขาธิการนะครับสำนักเลขาของทางทำเนียบนะครับเพื่อจะจัดการปัญหาเรื่องนี้ให้มีความโปร่งใสให้ได้เพราะผมขับดันในเรื่องของสภาโปร่งใสและเราโปร่งใสในฝั่งของสภาแล้วเราก็อยากจะเห็นความโปร่งใสในฝั่งของฝ่ายบริหารด้วยนะครับ ถัดไปครับ แล้วก็วันที่ 29 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันที่ มีหนังสือส่งกลับมานะครับถ้าใจความก็คือไม่ต้องไปนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมาชี้แจงเองผมก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าผมจำเป็นต้องปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกนะครับเพราะว่าร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นกฎหมายของทุกพรรคการเมืองนะครับมีของทั้งก้าวไกลของเพื่อไทยของภูมิใจไทยของประชาธิปัตย์แล้วก็ของประชาชาตินะครับผมเองก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่ทำเนียบครับ ทีนี้ตอนไปถึงทำเนียบนะครับผมก็ให้เลขากับตำรวจเนี่ยไปประสานงานก่อนในช่วงเช้าว่าผมมาตามคำยืนยันนะครับ แต่ปรากฏว่ามีตอบแชทไลน์ด้วยนะครับว่าตำรวจรับทราบแล้วจะมีคนมาต้อนรับผมชื่ออะไรบ้างตำแหน่งใดบ้างนะครับแต่เมื่อผมไปถึงสถานที่จริงก็ไม่ได้รับการปฏิบัติแบบที่ประสานงานไว้ครับ เพราะฉะนั้นภาพอาจจะดูทุลักทุเลไปสักนิดหนึ่งแต่ผมยืนยันว่าเป็นการเข้าพบโดยกระบวนการที่ถูกต้องและมีการประสานงานล่วงหน้าไม่ได้เป็นการบุกไม่เข้าไปก้าวล่วงหรือก้าวล้ำเข้าไปในการตัดสินใจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้ก็อยากเรียนท่านสมาชิก ในข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงดังนี้ครับ